Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ ภาพ render Honda Ridgeline แพลตฟอร์ม จี เอ็ม ซี Canyon ก่อนเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Car สองห้าศูนย์ ด้วยนะครับ Honda Ridgeline รุ่นปัจจุบันได้เปิดตัวที่สหรัฐในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบหก เป็นกระบะที่พัฒนาบนโครงสร้าง unibody ต่างกับกระบะคันอื่นๆที่เป็น body on frame ความสำเร็จของกระบะ Honda Ridgeline ดูได้จากยอดขายในปีที่แล้วสร้างได้ถึง สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสี่ คัน และการพัฒนารถยนต์ unibody กำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า เพราะค่ายใหญ่ๆเริ่มให้ความสนใจในตลาดกลุ่มนี้อย่าง Hyundai Santa Cruz ซึ่งศิลปินดิจิตอลไคลเบอร์ซินวาแสดงให้เห็นแนวคิดการออกแบบ Honda Ridgeline ผสานดีไซน์กระบะท้ายกรอบบันไดของ จี เอ็ม ซี Canyon ปรับปรุงดีไซน์ด้านหน้าเพียงเล็กน้อย ซึ่งปัจจุบัน Honda Ridgeline ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เอส โอ เอช ซี ไอ วี Tech Direct Injection ขนาด สามจุดห้า ลิตร สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี กระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ คูณ เก้าสิบสามจุดศูนย์ มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรที่ สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะขับเคลื่อน สี่ ล้อ Intelligent Variable Torque Management หรือ ไอ วี ที เอ็ม สี่ เอ ดับเบิลยู ดี ซึ่งภายในห้องโดยสารติดตั้งหน้าจอ แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รองรับ เอช ดี Radio วิทยุออนไลน์ Sirius เอ็กซ์ เอ็ม สองจุดศูนย์ ระบบนำทาง Honda ยู เอส บี สี่ ช่องพร้อมอำนวยความสะดวกสบาย และเบาะหุ้มด้วยวัสดุเช่นเดียวกับรถเก๋ง ซึ่ง Honda กำลังอยู่ในช่วงลดต้นทุนและเพิ่มความคล่องตัวในการผลิตทั่วโลก นอกเหนือจากการปิดโรงงานที่ทำกำไรได้น้อยที่สุดจำนวนหนึ่งแล้ว ผู้ผลิตรถยนต์ของญี่ปุ่นยังลงทุนอย่างมากในเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าซึ่ง Honda Ridgeline ปี สองพันสิบแปด กระบะพันแกร่งได้ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมระบุรุ่นย่อยอย่างละเอียดในตลาดสหรัฐอเมริกา โดยใช้เครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ที่ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น แต่ต้องดูว่าภาพออกแบบของนักออกแบบอิสระคาร์โบซินวานี้จะเป็นต้นแบบในรุ่นต่อไปของ Honda Ridgeline หรือไม่ ซึ่งสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Car สองห้าศูนย์ และกดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่า Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ